สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ จะเป็นคลิป Vanguard Deck Profile ค่ะ ของ Vanguard ภาค V จะเป็นสายของซิลเวอร์ทอนนั่นเองนะคะ ซึ่งซิลเวอร์ทอนเนี่ย ได้ของเสริมใหม่ใน My Turn นั่นก็คือเจ้าตัวของ Reverse นั่นเองนะคะซิลเวอร์ทอนดราก้อนควีนลูเคียรีเวิร์สนะคะ ก็จะเป็น deck ที่เล่นกับ soul เนาะทุกอย่างเกิดจาก soul หมดเลยนะคะ ก็จะเป็น engine กันกลับมาของการล็อกนะคะ ที่เรียกว่าสาย reverse นั่นเอง ก็คือล็อก rear guard ตัวเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าในซิลเวอร์ทอนเนี่ย clan เพลมูนของเรานะคะ ที่ได้ของเสริมใหม่ใน deck ของซิลเวอร์ทอนได้อะไรใหม่ใน deck บ้าง แล้วก็จัด deck ยังไงนะคะ ไปกันที่เกรดศูนย์ก่อนเลยแล้วกันพี่ย่าขอเริ่มที่ตัวเริ่มแล้วกันนะคะ ตัวเริ่มบังคับเป็นซิลเวอร์ทอนเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะให้การ์ดใน soul ของเราติดชื่อต่างเพิ่มอีกหนึ่งใบนะคะจะกับตัวของอีโอเลนานะคะ ไปที่ draw trigger ค่ะ จะเป็นตัวของนักสะกดจิตจากขุมนรกค่ะสี่ใบ critical trigger ค่ะ พี่ย่าใส่ตัวของบัคกิ้งดากอนสองใบนะคะ front trigger ไม่ติดชื่อค่ะฮูปเมดิเชียนนะคะ ใส่สองใบ front trigger ติดชื่อนะคะซิลเวอร์ทอนบิสเทเมอร์เซิร์ชนะคะ Search หรือ Search นั่นเองอ่ะใส่สี่ใบ และก็เป็น heal trigger ค่ะไนท์เมลอลินดี้นะคะ ใส่สี่ใบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับซิลเวอร์ทอนเป็น front หก key สอง draw สี่ heal สี่นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อที่เกรดหนึ่งกันต่อเลย เกรดหนึ่งขอเริ่มที่ตัวเก่าก่อนละกันนะคะ ตัวเก่าของเราอยู่ในบล็อก วี บี ที ศูนย์ เก้า นะคะ กับตัวของ Silverthorn Handle Girl ไม่ใช่ Silverthorn Handle Grip ลิเนียนนะคะ ชื่อลิปเนียโอเค อ่ะ เป็นตัวนี้จากบล็อกเก้านะคะ ใบถัดมาค่ะจะเป็นเกรดหนึ่งบล็อกเก่าเหมือนกัน Silverthorn Conjurer Romi นะคะสี่ใบ และใบใหม่ค่ะ Silverthorn Beast Tamer Arna นะคะตามนี้เลย เกรดหนึ่งใส่ทั้งหมด สิบเอ็ด ใบนะคะ อาน่านี่มี skill บอกว่าเมื่อถูกไล่ทับ โดยการ์ดที่มาว่าซิลเวอร์ทอนใน turn นี้นะคะ ได้หนึ่ง counter charge นั่นเอง อีกหนึ่งความสามารถค่ะ เมื่อนะคะ unit นี้ลงสนามช่อง rear guard จากใน soul ด้วยค่า cost จากความสามารถของการ์ดที่มีคำว่าซิลเวอร์ทอนในชื่อการ์ดนะคะ ถ้าไม่เคยหงาย dam ใน turn นี้เอา unit นี้และ rear guard ใบอื่นที่มีคำว่าซิลเวอร์ทอนหนึ่งใบเข้าสู่ soul ได้หนึ่ง counter charge นะคะ ไปต่อกันที่ตัวใหม่กันเลย ตัวใหม่อีกหนึ่งตัวนะคะ มาจาก My Turn ซิลเวอร์ทอน Beast Tamer มาริจิก้านะคะสี่ใบ มาริจิก้าบอกว่าเมื่อลงช่อง Vanguard นะคะ counter blast หนึ่ง soul charge สามถ้า soul charge การ์ดติดชื่อซิลเวอร์ทอนสองใบหรือมากกว่าได้จั่วหนึ่งนั่นเองอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งความสามารถ auto auto บอกว่าเมื่อลงสนามในช่อง rear guard จากความสามารถหรือค่า cost การ์ดที่มีคำว่าซิลเวอร์ทอนนะคะ call การ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าจาก soul หนึ่งใบลงช่อง rear guard ในแถวตั้งเดียวกับ unit นี้ ก็คือสามารถเอามาอ่าเอาเกรดสองจาก soul หรือสามจาก soul ลงมาในคอลัมน์เดียวกันเพื่อทำผลความสามารถล็อกชื่อหรือล็อกเกรดต่างนะคะล็อกเกรดต่างของซิลเวอร์ทอน reverse นั่นเอง ต่อไปค่ะซิลเวอร์ทอนไลซิ่งดากอนนะคะ ใส่มาสามอ่าสามใบ และซิลเวอร์ทอนมาริโอเนตนะคะลิเลียนอีกสามอ่าอีกสี่ใบอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับเกรดสอง deck ซิลเวอร์ทอนของเรานั่นเอง เป็นสิบเอ็ดใบ ไปต่อกันที่เกรดสามของเราเลย เกรดสามของเราค่ะซิลเวอร์ทอนดากอนเอ็มเพสวีนัสลูเคียนะคะใบนี้ใส่สี่ใบนะคะ เป็นตัวประหยัด counter blast แล้วก็เป็นตัว call rear guard ให้เต็มสนามได้นั่นเองนะคะ เป็นตัวเก่งเลย ไม้ถัดมาค่ะซิลเวอร์ทอนดากอนควีนลูเคีย reverse ใส่แค่สองใบพอนะคะ active ความสามารถ Vanguard หนึ่งครั้งต่อ turn นะคะ ถ้า Vanguard ของเรามีคำว่าลูเคียในชื่อการ์ดนะคะ cost counter blast หนึ่งเลือกล็อก rear guard ของเราที่มีเกรดแตกต่างกันสามใบนะคะทำความสามารถอ่าพี่เอยาจะอธิบายตามนี้นะทำความสามารถตามสถานะตัวนี้ ถ้ามันอยู่บนช่อง van อ่ะถ้ามันอยู่บนช่อง van ก็ call การ์ดออกจาก soul ลงช่อง rear guard แถวหน้าบังคับแถวหน้าไหมพี่ยาขอดูก่อนนะ อยู่ในช่อง van เลือกการ์ดที่มีเกรดแตกต่างกันสามใบจากใน soul call ลงช่อง rear guard นะคะ ไม่ต้องอ่าตรงไหนก็ได้ และอีกหนึ่งความสามารถค่ะ ถ้ามันอยู่ใน soul ride การ์ดใบนี้ในสภาพ stand นะคะ แล้วก็ continue ช่อง Vanguard นะคะ ถ้า Vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า unit แถวหน้าทั้งหมดของเรานะคะ ได้รับพลังเพิ่มขึ้น เก้าพัน อ่ะ ไม่ใช่ เก้าพัน ได้รับพลังเพิ่มขึ้น สามพัน ต่อการ์ดล็อกทุกๆหนึ่งใบ ซึ่งตัวมันเนี่ยล็อกได้สามใบก็บวก เก้าพัน นะคะ ถ้าล็อกไปหกใบก็บวก หนึ่งหมื่นแปดพัน นะ ตามนี้เลย ซิลเวอร์ทอนดากอนเทเมอร์ลูเคียนะคะ ใส่สองใบ ใบนี้เป็นตัวเก่าเอาไว้ตีนะคะ ไม่ได้เอามา ride van แต่ ride van ได้ ไม่ติด เพราะว่าถ้าเรามีตัวของอ่าเกรดหนึ่งไอแดมก็สามารถใช้ประหยัดไปหนึ่ง counter blast ได้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะซิลเวอร์ทอนบีสเทเมอร์โดรีเอนนะคะ ใส่สี่ใบเลยมันนี้เป็นตัวเก็บ rear แล้วก็เป็นตัวเอาไว้จั่วได้นะคะสำหรับโดรีเอนนี่ก็จะเป็นเกรดสามทั้งหมดของพี่ย่าค่ะสิบสองใบ เดี๋ยวเราไปดูกันที่วิธีการเล่นของ deck นี้กันเลยค่ะ เข้าสู่ที่วิธีการเล่นกันเลยนะคะ พี่ย่าขออนุญาตเซตมือนะคะ ในบรรยากาศภาควีจะได้ง่ายต่อการอธิบายนะคะ แล้วก็ทำกองให้อยู่ในลักษณะการสุ่มปึ๊บอ่ะเริ่มก่อนดีที่สุดค่ะจั่วหนึ่ง พี่อยากจะได้เป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ จะดีมากๆเลยสำหรับอาน่านะคะ เริ่มเลยครับตัวเริ่มเจอหนึ่งแล้วก็ผ่าน turn เลย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เข้า turn คู่แข่งเขาจะตีเรามาเจ็บหนึ่ง damage เข้า turn จั่วค่ะ ride เป็นเจ้าไปนี้ค่ะ มาริจิก้า ลงช่อง van หนึ่ง counter blast ค่ะ soul charge สามอ่าเป็นซิลเวอร์ทอนสองใบนะคะ ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบอาน่า skill ค่ะหนึ่ง counter charge และจากนั้นนะคะ ตอนนี้ อ่ะลงเจ้าตัวโรมี่ไปก็ได้ แล้วก็ rest ค่ะ เอาตัวเองเข้าสู่ soul ดูการ์ดสามใบมาสวมกองค่ะ เอาซิลเวอร์ทอนกี่ใบก็ได้เข้า soul เอาอะไรก็ได้เข้า soul พี่ยาก็เอาปุ๊บ อ่ะซิลเวอร์ทอนเข้า soul นะคะ แล้วที่เหลือไปใต้กล่อง อ่ะทีนี้ก็โจมตีเลยค่ะ เก้าพันได้เช็ค ไม่มี นี่ก็ผ่าน turn นะรับไปอีกหนึ่ง dam ค่ะ เป็นโดรีเอนค่ะ ถ้าเขาตีต่อเราปากัดหมื่นหรือว่ารับมาอีกหนึ่ง dam ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นพี่ย่าเนี่ยสองถึงสาม dam กำลังดีอยาก front พลัง ขึ้นสามค่ะ stand จั่วหนึ่งอ่ะวีนัสลูเคียค่ะ accel สองจั่วหนึ่งอ่ะถ้าตอนนี้ในกรณีเนี้ยโดรีเอนเราขึ้นมือแล้ว คือเราได้จั่วคืนแน่ๆ แต่สิ่งที่เราขาดคือ reverse นะคะ ตัวหา reverse ของเราคือเจ้าตัวนี้เลย ลงมาเลยค่ะลิเดียน skill ค่ะ blast หนึ่งเอา reverse เข้า soul มาค่ะ reverse เข้า soul อ่ะตามนี้ แล้วก็ลากเจ้าตัวนี้ลงหลัง เพราะเราจะต้อง call rear guard ลงแถวหน้านะคะ จากนั้น skill van counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งค่ะ เนี่ยทิ้งเป็นมาริจิก้าแล้วกัน call เลย call แบบนี้ หลังจากนั้นใช้ skill ของ อีโอลีนาได้ค่ะ อีโอลีนา skill ก็คือเราจะหงาย dam นะคะ เอานี่กับ rear guard ใบอื่นของเราหนึ่งใบเข้าสู่ soul พี่ยาเลือกเป็นลิเลียนแล้วกัน เข้าสู่หงายหนึ่ง dam ค่ะ แล้วก็ skill ของมาริจิก้าค่ะ พี่ยา call อ่ะลงตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ลงตรงนี้ เราจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เราสามารถสลับตำแหน่งให้เจ้าตัวนี้ไปตีได้ เพราะมันโจมตีได้ดีกว่า อืม ลงโรมี่ค่ะ แล้วเราไม่ต้องทำอะไรกับโรมี่นะคะ soul เราไม่ค่อยดี ถ้าเรามีเกรดสามเนี่ยจะดีมาก อ่ะ พี่ยาขอปุ๊บ ไปเลย ก็ใช้ skill ของวีนัสลูเคียค่ะ เกรดต่างค่ะ สามสองหนึ่ง Ride ค่ะ Accel สอง จั่วหนึ่งใบ ทีนี้ก็จะมี rear guard ลงเพิ่ม ลงเพิ่มประมาณนี้นะคะ ถ้า soul เราดีกว่านี้ เราจะได้ rear guard เล่นที่ดีกว่านี้นะคะ อ่ะจังหวะนี้ก็ไม่บวก เก้าพัน เพราะเราเริ่มก่อนนะคะ แล้วก็เอาตัวที่ตีเบาที่สุดออกไปก่อนแล้วกัน เก้าพัน van ตีค่ะ หมื่นสอง twin drive อ่า อันนี้คีก็ถ้าเขาปล่อยคี van พลังให้โรมี่นะคะ เพราะเป้า second check ไม่มีเป็นวีนัสนะคะ จากนั้นทำ skill ของตัวนี้เมื่อโจมตีจะบวกอีก หนึ่งหมื่น ค่ะ ถ้า soul ต่างกัน สี่ใบ นับเลย หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ต่างกัน สี่ใบ บวกหมื่นค่ะ สิบเก้า ยี่สิบสาม อ่า อันนี้ ยี่สิบเจ็ด จบ turn ค่ะ จะปลดล็อกก่อนนะคะ แล้วค่อยทำ skill ของโดเรียน เก็บค่ะ เข้าหกตัวจั่วสาม หยิบการ์ดเกรดสามซิลเวอร์ทอนขึ้นมือค่ะ นี่ยาก็หยิบเป็นวีนัสขึ้นมือ มือเราก็จะมีแปดใบนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็เล่นแบบรับ dam ค่ะ ไม่มี front แถวหน้าหมื่น แล้วก็ปากาศค่ะ ปากาศ เอาว่าไป แต่แล้วที่เหลือเราก็กาดไม่ได้แล้วนะคะ เพราะเรามือเป็นเกรดสามเนาะ อ่ะ แล้วก็ปานี้ไปเพิ่มนะคะ เข้า turn ก็ stand จั่วขึ้นมาหนึ่งใบ ถ้ารอดเราก็จะได้ ride ใหม่ค่ะ เป็น อ่ะ เป็นวีนัส Accel สองจั่ว ตัวตีเราก็จะเยอะกว่าเดิมและหนึ่ง counter blast ทิ้งมือหนึ่งเลย turn นี้ต้องปิดแล้วพี่เอยาขอการ์ดจาก soul ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็มาดิจิก้า skill ค่ะ ลากออกมา แค่นี้ค่ะ ไม่ต้องทำตัวนี้นะคะ จากนั้นก็ก็ลากลงมาค่ะ Rising ค่ะ โดเรียน แล้วก็จัดการเลยค่ะ รีเวิร์สลูเคีย แปลงร่างค่ะ อันนี้เกรดต่างนะคะ สองหนึ่ง อา สองสามหนึ่ง เกรดต่างสองสามหนึ่งได้ Accel ค่ะ ปุ๊บ ride ลงมา จั่วหนึ่งใบ อ่ะ แล้วก็ลงไปเลย ซิลเวอร์ทอนลูเคีย แล้วก็มาเริ่มการโจมตีจาก wave ที่เราพิสูจน์กันเลยค่ะ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด แถวหน้าจะบวกตามการล็อกทุกๆสาม อ่า ทุกๆหนึ่งใบใบละ สามพัน มีสามใบ เก้าพัน twin drive ฮิวฮิวได้ ฮิวได้นะคะ พี่ย่าให้พลังโรมี่ เอ้า เอากะขึ้นมือ ปึ๊บ เริ่มจากตัวที่เบาที่สุดก่อนละกัน ยี่สิบแปด ค่ะ ไปเลย อันนี้ก็เก้ากับแปด สิบเจ็ด trigger ยี่สิบเจ็ดบวกห้าพัน สามสิบสอง อันนี้ สิบเก้าบวกห้าพัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเก้า สามหมื่นสาม สิบสองบวกหมื่นยี่สิบสองบวกห้าพัน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกอีกเก้านะคะ เป็นสามหมื่นหกค่ะ แล้วก็ตีสามหมื่นหกประมาณนี้เลยค่อนข้างแรงมากๆเลยนะคะ จบ turn นะคะทำโดรีแอนค่ะ สอง สามอ่า อันนี้เป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ เข้า soul แปดใบ จั่วสี่ สี่ เกรดสามขึ้นมือหนึ่งใบ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ deck ลูเคียนะคะ เล่นประมาณนี้เลยจำนวนการ์ดใน soul กับการ์ดบนมืออ่ะมันดีกว่านี้แล้วสวยกว่านี้เวลาเราป้องกันหรือเวลาเราบุกเนี่ยเราจะไม่ต้องลงการ์ดจากมือมาเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ จะใช้การ์ดจาก soul มาล็อกหมดเลย หรือว่าถ้า call จากมือก็ call แค่เกรดที่เราไม่ได้ call มาจาก soul เพื่อมาล็อกนั่นเองนะคะ ก่อนไปก็พี่ยาขอฝากกด like กดshare กด subscribe ช่องอายามะด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ วันนี้พี่เอย่าขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย